สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรและเพื่อนๆชาวสวนพริกทุกๆท่าน พบกับยายราญเกษตรยุคใหม่ อยู่ที่สวนพริกของยายราญเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ยายราญนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพริกกันละจ้า มาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาคือเก่า มีเพื่อนๆชาวเกษตร ผู้ที่สนใจสิปลูกพริกเนาะจ้า มือใหม่ แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างแดนละจ้า เพิ่นสิกลับมาอยู่บ้านอยู่นำครอบครัวเนาะ เพิ่นก็ถามกันเข้ามาว่ายายราญบ่เคยปลูกพริกจักเทื่อเนาะจ้า ลงคลิปให้เบิ่งแหน่ว่า เริ่มตั้งแต่เพาะต้นกล้าจนได้เก็บหน่วยเก็บหมากนี่ ยายราญเฮ็ดจั่งใดพริกคือดกแท้พะนะจ้า ยายราญก็เลยต้องนำคลิปที่เคยลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะจ้า แต่ว่ายายราญก็สินำมารวบรวมกันในคลิปนี้ ว่ายายราญเริ่มเฮ็ดแบบใด เริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มแรกจนว่าได้เก็บผลผลิตเนาะจ้า ปลูกแบบใด ปลูกแบบสมัยเก่าหรือว่าปลูกแบบคลุมผ้ายาง ก็สิบอกทุกขั้นตอนเนาะจ้ามื้อนี้ ส่วนพริกที่เห็นนี่เนาะจ้า ยายราญสิปลูกพันธุ์อัมพวา อัมพวาธรรมดานี่ล่ะ ปลูกแบบเนาะจ้า คลุมฟางข้าวเนาะจ้า แบบสมัยเก่าเฮานี่ล่ะ แบบตั้งแต่ยายราญเฮ็ดมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนี่ล่ะ คลุมฟางข้าวนาปีของเฮานี่ล่ะจ้า นี่ ก่อนสิปลูกเนาะจ้า ยายราญก็ต้องมีการเตรียมแปลงเนาะจ้า ไถ แล้วก็ผสมด้วยขี้ไก่แกบเนาะจ้า ขี้ไก่แกบ แล้วยายราญก็พรวนดิน ยกร่อง เฮ็ดหนาน เฮ็ดหลุมเนาะจ้า ต่อมาต้นกล้าของเฮาอายุได้ 30 ถึง 45 มื้อ ก็พอปลูก เริ่มปลูก ลงแปลงปลูกได้แล้วเนาะจ้า ยายราญก็สิลงแปลงปลูก ส่วนจักมื้อจั่งใส่ปุ๋ย 7 ถึง 10 มื้อ พริกของเฮาเริ่มแตกยอด มีสีเขียว บ่เหี่ยวนั่นล่ะจ้า ก็คือพริกติดแล้วก็สิอยู่ประมาณที่ 7 ถึง 10 มื้อ ใส่ปุ๋ยรอบแรกเนาะจ้า การใส่ปุ๋ยรอบแรกนี่เนาะ เฮาก็ใส่ห่างต้นแหน่ แล้วก็ใส่น้อยๆเนาะจ้า ก็คือสูตรปุ๋ยก็คือ 15-0-0 ก็คือแคลเซียมเม็ด ยายราญสิเริ่มบวกใส่ตั้งแต่ 10 มื้อเลยเด้อจ้า แล้วก็บวกกับ 15 15 15 สูตรเสมอ สูตรเสมอนี่เฮ็ดให้แตกกิ่งเนาะจ้า เร่งพุ่ม แล้วก็มีพุ่มที่ใหญ่เนาะจ้า แตกแขนงดี ส่วน 15-0-0 แคลเซียมเม็ดนี่ก็สิช่วยบำรุงฮาก บำรุงลำต้น บำรุงใบเนาะจ้า บำรุงยอดพริกนี่ให้แข็งแรง บ่ให้เกิดโรคใบด่างใบขาวนั่นล่ะจ้า ส่วนปริมาณยายราญก็สิใช้ 1 ใน 3 เนาะจ้า เพราะว่าปุ๋ย 15-00 ตรายาร่าของเฮานี่ 25 กิโลสามารถใช้ได้ในพริกที่ปลูก 1 ไร่เนาะจ้า ยายราญก็สิผสมยาร่าสูตรเสมอนี่ 3 ถ้วยประมาณนี้ แล้วก็ 15-00 แคลเซียมเม็ดนี่ถ้วยหนึ่งหรือว่าถ้วยครึ่งเนาะจ้า ประมาณนี้ล่ะจ้า เฮาก็ผสมเข้ากัน แล้วเฮาก็ใส่ในพริกเนาะจ้า ส่วนจักมื้อจั่งใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ยายราญก็สิประมาณ 10 มื้อถึง 13 มื้อ ยายราญก็สิใส่อีกรอบเนาะจ้า จนใส่ไปเรื่อยๆ ล่ะจ้า จนกว่าพริกของเฮาเนาะจ้า สิเปลี่ยนสูตร ก็คือพริกของเฮาอายุได้ 50 มื้อ ส่วนพริกของเฮาครบอายุ 1 เดือนเนาะจ้า ยายราญก็สิเริ่มแต่งสาวพริกพอประมาณเนาะจ้า ยายราญก็สิเอากิ่งที่อยู่ข้างล่างสุดเนาะจ้า ออกเนาะจ้า ถ้ากิ่งก้านใดที่แข็งแรง ยายราญก็สิเหลือไว้เนาะจ้า บ่แม่นว่าแต่งไปจนว่าฮอดยอดเลยเนาะจ้า แล้วดอกเนาะจ้า ง่ามแรกยายราญก็สิเอาออก ดอกพริกหมากพริกที่เกิดอยู่ง่ามแรกของต้นพริก ยายราญก็สิเด็ดออกเลยเนาะจ้า ส่วนพริกอายุได้ 50 มื้อ ยายราญก็สิเริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ย เพราะว่าพริกของเฮาเริ่มเป็นดอกเป็นหมากแล้ว เฮาต้องใส่ปุ๋ยเอาหมาก ก็คือสูตร 13-13-21 เนาะจ้า ของยาร่า ส่วนทางสวนยายราญสิใช้ผลิตภัณฑ์ของยาร่าเด้อจ้า แล้วก็บวกแคลเซียมเม็ดคือเก่า 15-00 เนาะจ้า ใส่ในปริมาณ 1 ส่วน 3 คือเก่า ปุ๋ย 13-13-21 นี่ซ่อยเฮ็ดให้พริกติดเนาะจ้า ดอกบ่ร่วง แล้วก็เม็ดโต เม็ดใหญ่ เม็ดเต็มเนาะจ้า แล้วก็ลูกดก มีน้ำหนัก ส่วนปุ๋ยของ 15-00 นี่ก็ที่บอกไปละจ้า เฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรงเนาะจ้า ป้องกันด่างขาว เฮาใส่ให้เพียงพอ ธาตุอาหารพริกสิได้กินเต็มที่ ก็สิเฮ็ดบ่ให้พริกของเฮาเป็นโรคกุ้งแห้งเทียมนั่นล่ะจ้า ส่วนปุ๋ยแคลเซียมทางใบ ยายราญสิใช้แคลเซียมสูตรธาตุรวม ก็คือวาแม็กกับแคปแม็กเด้อจ้า ฉีดพ่นตั้งแต่เริ่มลงแปลงปลูกได้ประมาณ 20 มื้อเนาะจ้า ส่วนปริมาณเฮาเบิ่งอยู่ที่ฉลาก แต่ถ้าพริกของเฮาอายุยังน้อยอยู่ เฮาก็ลดปริมาณลงมาแหน่เนาะจ้า ก็คือฉีดพ่น 10 มื้อจั่งฉีดเทื่อหนึ่ง นี่ก็คือแคลเซียมฉีดพ่นทางใบ ยายราญก็สิใช้สูตรนี้มาตลอดเนาะจ้า จนกว่าได้เก็บผลผลิต ที่เพื่อนๆชาวสวนพริกเข้าใจผิดกันเนาะจ้า ก็คือว่าพริกของเฮาเป็นหน่วยแล้วเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮานี่บ่ให้ใส่ปุ๋ย บ่แม่นเด้อจ้า ถึงแม้พริกของเฮาสิเป็นหน่วยเป็นดอกแล้ว ได้เวลาได้รอบ เฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยคือเก่า แต่ว่าเฮาเบิ่งว่าสูตรใดสิใส่ช่วงใดเนาะจ้า เพื่อนๆเพิ่นถามกันเข้ามาว่า บ่ว่าต่างแดนหรือว่าบ่ว่าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ถามว่าพริกเป็นหน่วยแล้วคือใส่ปุ๋ย บ่ย้านพริกดาดด่างดื้อว่าซั่น บ่ย้านพริกร่วงเป็นโรคเหี่ยวดื้อว่าซั่น เพิ่นถามกันเข้ามาแบบนี้เนาะจ้า ก็คือความเข้าใจผิดเด้อจ้า ที่พริกของเฮาเป็นโรคดาด เม็ดร่วง เหลือง หรือว่ากุ้งแห้งเทียมน่ะ ก็คือพริกขาดแคลเซียม ขาดสารอาหาร ให้ปุ๋ย ให้น้ำ ให้แคลเซียมบ่เพียงพอ ก็เลยเฮ็ดให้พริกของเฮานี่เป็นหน่วยด่างคล้ายๆน้ำร้อนลวกล่ะจ้า นั่นก็คือพริกขาดสารอาหาร บ่แม่นว่าพริกใส่ปุ๋ยช่วงที่เป็นหน่วยเด้อจ้า แบบนั้น นั่นล่ะจ้า ก็คือความเข้าใจผิด ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ บ่ขาดระยะ บ่ขาดช่วง 10 มื้อ 10 กว่ามื้อใส่เทื่อหนึ่ง ก็สิเฮ็ดให้พริกของเฮานี่ได้เก็บอย่างต่อเนื่องเนาะจ้า ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นดอก เป็นหมากน้อยสำรองกันไว้อีกเนาะจ้า พริกของเฮานี่สิได้เก็บตลอด บ่มีการถิ่มช่วงเนาะจ้า บ่มีการขาดช่วง บ่มีการถิ่มช่วง คือว่าพริกนี่สิได้เก็บตลอด บ่ได้รอว่าพริกนี่สิแตกยอดแตกใบขึ้นมาเนาะจ้า เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยตลอด สิทดแทนกันไว้เลย รุ่นแรกหน่วยเบิด เก็บหน่วยสุกเบิดแล้ว รุ่นที่ 2 ก็เป็นหมากขึ้นมาอีก นี่ล่ะจ้า ความรู้ในคลิปนี้ยายราญก็นำมาบอกเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮาครบทุกขั้นตอนแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายราญก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดในคลิปดีๆในคลิปต่อไปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายราญก็ขอสวัสดีค่ะ